เลยพร้อมแฟรนไชส์เลย
อา
อ่า
มาเลยครับคุณเอก
อันนี้สามารถติดต่อได้ที่ซูซูกิทุกสาขาเลยใช่ไหมครับเนาะใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปติดต่อได้ที่ซูซูกิทุกสาขาเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับเรนโบว์สวยงาม ไป ไปชิมข้างนอกกันครับ เอามาครับตอนนี้เราจะเอาอะไรฮะเอาอะไรดี
มี two-tone โยเกิร์ตแล้วก็จะเป็นฮอกไกโด
ผมเอา two-tone แล้วกันครับ
ได้ค่ะ เลือกโคนไหม
เอาเป็นโคนอะไรดีโคน
หมดเวลาครับ
ข้าวโพดดูครับข้าวโพดดู
<laughs> โอเค
มีไหมฮะข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดฮอกไกโด
ครับคุณเอกเอาอะไรครับ
เอา two-tone เหมือนกันครับ
two-tone แล้วโคนอะไรครับ
เพราะมัน ไม่เลือกครับ
ไม่เลือกอะไรก็ได้ครับ
เอาอันนี้ดีกว่า
นี่เห็นโคนไหมนี่
Candy two-tone นะคะพี่เป็น
ใช่ ครับ
เป็นข้าวโพดครับผม
ข้าวโพดฮอกไกโดใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
อร่อยไหมครับคุณชาญ
เอ๊ะ ข้าวโพดผสมนะของผม
โอเคโอเค
two-tone
เป็นข้าวโพด เปลี่ยน
เอ๊ะ
ข้าวโพด two-tone แล้วก็ candy two-tone
นี่นะครับเต็มไปหมดเลยอ่านเอาเองนะเยอะ
เป็นไชายอันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาไปขายราคาขายเท่าไหร่ครับหมายถึงว่า
ถ้าเป็นโคน39 บาท
39 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณ
39 บาทเท่านั้น
มีสอง
ชาญ
เองนะครับ
ราคาค่ะ ถ้าเป็นโคนเล็กจะ 25
นี่ อันนี้
อันนี้ 25
ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่25แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวที่เรากำลังจะได้เนี่ยคือ39 บาทเพราะฉะนั้นในราคาทั้งหมดเนี้ยใครที่สนใจนะครับก็แวะมาที่ซูซูกิได้นะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดเนาะแล้วก็อันนี้สามารถมาชมได้ทุกวันตลอดงานเลยใช่ไหมครับ
39
คุณชาญได้รับแล้วครับ
นี่ไปแล้วขอบคุณครับ
นี่แบบนี้เลยเนาะที่เป็น two-tone
นี่ ใหญ่ๆใหญ่
รับรองว่าขายดีแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่แล้ว
ในราคาแบบนี้แล้วก็สามารถไปจอดที่ไหนก็ได้เนาะ
อืม
แล้วอุปกรณ์ครบถ้วนเลยพร้อมแฟรนไชส์เลย
มาเลยครับคุณเอก
อันนี้สามารถติดต่อได้ที่ซูซูกิทุกสาขาเลยใช่ไหมครับเนาะใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปติดต่อได้ที่ซูซูกิทุกสาขาเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับเรนโบว์สวยงาม ไปชิมข้างนอกกันขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
คุณเอกครับชิมดูอร่อยไหม
อ่า โยเกิร์ตก็เหมือนโยเกิร์ต แล้วก็ต้องบอกว่า อร่อยนะครับนี่ให้ดูหน้ารถกันอีกครั้งหนึ่งนะใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สอบถามซูซูกิดูได้นะครับ นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอร่อยๆครับ